สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตามแดนเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพจให้ด้วยเด้อค่ะนะคะ เมื่อนี้นะคะก็ เป็นวันนะคะส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่เนาะนะคะ แล้วแต่ว่าเวลาของสเปนนะคะเขาจะช้ากว่าของไทยประมาณหกชั่วโมงนะคะ ในช่วงของหน้าหนาวนะคะเมืองไทยกับสิเข้าดาวก่อนนะคะ แต่ว่าปุ๋ยยังไม่ทันได้เข้า <laughs> คนที่นี่นะคะเขาก็จะฉลองกันในวันที่นี่แหละวันเสาร์นะคะ วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ทานมื้อค่ำ แล้วมันก็กลายเป็นวันที่หนึ่งนะคะพอดี <laughs> วันนี้ก็จะรวมญาติเนาะเนี่ยก็มิตรปุยนี่แหละนะคะเป็นผู้เฮ็ดกับข้าวพี่น้องคะนะคะ ก็มีประมาณ สิบถึงสิบสอง คนนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเราก็เตรียมอาหารให้พร้อมนะเดี๋ยวปุยจะพาไปดูนะคะ ว่าปุยสิเฮ็ดอีหยังให้เข้าเจ้ากินนะคะ นี่นะคะก็ทำสลัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้หั่นพวกอ่ามะเขือเทศแตงกวา แล้วก็พวกของดองเขาอะเนาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อแพะนะคะ อันนี้จะเป็นหมูหัน ส่วนนี้ก็นะคะ ก็จะเป็นกุ้งนะคะ ก็คนมันเยอะนะคะ ก็ใส่ประมาณสี่กิโลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ มันคล้ายๆเส้นละนะคะ แต่ว่ามันเป็นปลาแล้วเขาเอามาเหมือนแบบ ปั่นหรือปลาเป็นแป้งจริงๆแล้วมันต้องเป็นปลาแท้แต่มันเป็น ปลาผสมแป้งนะปุยว่าก็จะเอาไปผัดกับกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนอันนี้ก็นะคะปุยทำแป้งพิซซ่าไว้นะคะ ก็ไว้สำหรับให้แบบเด็กๆนะคะส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นพวกไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเครื่องดื่มแต่ส่วนใหญ่เครื่องดื่มนะคะ ก็คือปุ๋ยเอาแช่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบียร์พวกอะไรเงี้ยเบียร์กระป๋องพวกโค้กอะไรเงี้ยนะคะ เยอะแยะไปหมด นะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วดู เราก็นะคะมาดังไฟนะคะรมควันนะคะให้ไส้กรอกสเปนของเรานะคะ เห็นว่านี่งานปุ๋ย คือปีนี้มีใครช่วยทำนะคะ ทำเองกลัวสิหันกลัวสิเฮ็ดหยังเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มันก็เลยเมื่อยไปอยากเฮ็ดหยังเลย ถึงปุ๋ยจะไปเล่น TikTok นะคะ <laughs> เพราะว่าปุ๋ยก็ไปไหลนอนพี่น้อง ก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตก หิมะร่วงนะคะ หิมะนะคะ ตกประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สองวันนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะถ่ายให้ดูตอนปุ๋ยไปทำงานเนาะ ปีนี้หิมะตกหนักนะคะ เออนะคะ กว่าสิเดินมาหอดมองเห็นงานพี่น้องเอ้ย แบบว่าพยายามจะไม่ถ่ายให้แบบ เปิดรถใครดู บรรยากาศไปทำงานมองแดงๆนั่นแหละที่ทำงานค่อยนะคะ จะเห็นสภาพ ว่าหิมะนะคะ มันจะปกคลุมทั้งหลังคาทั้งรถนั่นล่ะ ดู ขาวไปหมด หนาวหนาว เอ้ยตั้งแต่อยู่มา อู้หนาวอยู่เด้นี่พี่น้องเอ้ย เห็นไหม เอ้ย ปั่นน้ำแข็งใสปุยมุยเลย นี่แหละที่ทำงานค่อยนะคะ